คลาย คลายเส้นครับคลายเส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เชิญชวนทุกๆคนมาออกกำลังกายที่ริมชายหาดกันนะครับท่านผู้ชมเราไม่ต้องไปออกบนถนนเพราะว่ากลัวบางทีอันตรายรถ ผ่านไปผ่านมาบางทีกลัวชนท้ายชนตูดเราได้นะครับเนี่ยเรามาออกกำลังกายบนริมชายหาดนะครับริมชายหาด ถ้ากันมากันเยอะๆนะครับเรามารวมเก็บขยะกันด้วยนะครับท่านผู้ชมเออนี่บนชายหาด ชายหาดเลยครับผมมาออกทุกวันนะครับเราสามารถนะครับถอดรองเท้าได้เลยนะครับถอดวิ่งได้เลยครับถอดวิ่งได้ไม่ต้องกลัวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บางคนถ้าเราไม่ชินกับถอดรองเท้าเราก็ใส่เกือกอ่าใส่รองเท้าใส่เกือกครับท่านผู้ชมนี่ครับบรรยากาศ ริมชายหาดนะครับสุดฟินเลยนะครับท่านผู้ชมมีทรายเม็ดเล็กๆนะครับ ทรายเม็ดเล็กๆอันนี้น้ำขึ้นมานะครับน้ำขึ้นมาถ้าน้ำไม่ขึ้นทรายจะช่วยเพื่อบางทีเราจะได้มาเก็บขยะกันด้วยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปเก็บขยะ อ่าจากนี้นะครับป่องน้ำ ขวดป่องน้ำป่องไรครับ เก็บขวดน้ำเดี๋ยวจะมากองไว้ เดี๋ยวตอนก่อยมาเอา นะครับ โอเค เก็บขวดน้ำก่อนนะครับ เก็บขวดน้ำไปเก็บไว้ เพื่อบางที ใครมาเอานะครับเพื่อบางที ชาวบ้านคนไหนเตะเอามาเอาขยะนะครับ ก็มาเอาไป ใกล้ได้นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ เก็บไว้จุดนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชม เก็บไว้จุดนี้ก่อนย้ายน้ำขึ้นถึง เดี๋ยวเราห้าไร่กันไว้ครับกลัวน้ำ แทงน้ำไรนะครับ เดี๋ยวเอาไม้ ไม้อันนี้กันไว้ก่อน เรากันน้ำไว้นะครับพอน้ำมาไม่ถึงนี่แน่ นี่ครับกัน กันไว้ก่อน เพื่อ ใครมาเอานะครับนำจะมือ นี่มาเอาได้เลย นี่ครับ ขวดน้ำอ่านี่ครับมาเอาได้ ตอนนี้เอ็นยามาเกินนะครับเดี๋ยวมาเก็บ ตอนนี้ผมอยู่ริมชายหาดนะครับท่านผู้ชมเก็บหลังจากเก็บขยะเสร็จแล้วนะครับก็เนี่ย ริมชายหาดนะครับตอนตอนปีปีนะครับ ตอนปีปีก็ไว้ปลูกไว้ทำไรนะครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมคอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาได้ ก็นี่ครับ ริมชายหาดนะครับปลูกไว้ริมชายหาดบางคนก็ไม่รู้บางคนก็รู้นะครับก็บางคนรู้ไม่เหมือนกัน นะครับตอนนี้ก็น้ำขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่น้ำขึ้นมาแล้ว โอ้น้ำขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ วันนี้สิบสี่ค่ำนะครับน้ำจะขึ้นเนี่ยช่วงเช้าแปดโมงนะครับน้ำจะเข้าเริ่มจะเข้าคลองแล้วนะครับ นี่ครับต้นปีปี เป็นประโยชน์ของทะเลและสัตว์น้ำเลยนะครับท่านผู้ชม และก็ เป็นประโยชน์ของชาวบ้านเป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนตัวตัวไปเตมาเที่ยวริมชายหาดหรือว่าพื้นที่เคยแต่โยติดกับชายหาดนะครับต้นไม้ปีปีนี้สามารถ รองรับ ได้นะครับท่านผู้ชมรองรับ คลื่นสาดคลื่นคลื่นไรได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำมีไอหาดพังนะครับท่านผู้ชมนี่ผมจะมาตอบในคลิปนี้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ตอนนี้เราเก็บขยะเสร็จแล้วเราจะได้ เดินทางกลับกันแล้วเพราะว่าแปดโมงว่าเลยครับ โอเค อายุปากคลองนะครับโอ้โหมัสยิดนะครับ
ก็ได้ได้เรือได้ร่างกายไปเต็มที่นะ
มัสยิดครับเดี๋ยวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขี้ยวได้มาโอ้โหเก่งเก่งเก่งนะครับเก๋ได้แล้วช่วยช่วย อลังการเลยนะครับนี่เมื่อก่อนก็เป็นมัสยิดเก่าๆนะครับ เลยก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่วิ่งอ่าแล้วก็ได้มาครับได้มาได้มาจากไหนนี่
ไปปะไปนู่นตัดตุน
ตะโอตะตูนเนาะ
ไปเมืองตัดตุน อันนั้นเขาเขาว่าว่าเขาเป็นเขาเขาว่าออกนี่ไม่รู้
โอ้เก่ง อันนั้น
ไม่รู้กี่ปี
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันได้ไปไปกี่วันไม่รู้
เก่งผู้ใหญ่เกี้ยวนี่เก่งเก่งเก่งผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่ปากคลองครับผู้ใหญ่ปากคลองนี่ครับ แกได้มัสยิดมาหน่วยไม่ช่วยห้ามมากเลยนะครับนี่ครับปืนเทก็ นะครับก็ช่วยห้ามเหมาะสมกับปากคลองเลยมันดีเลย นี่ครับไกลๆกับเจ้างานทำร้านเนาะไกลๆกันเลยนะครับ
แต่ว่าเอ็นก็ว่าที่ตั้มมาเลยปีนี้ปีนี้ก็ตั้ม
นะครับรัวก็ได้โอ้โห
เอาไปนอนในผู้ร้องเลย
มีรัวลาวได้รัวมาลาวผู้ใหญ่เกี้ยวลูกบ้านอยู่บ้านเลยนะครับ อืมนี่ครับบ้านอยู่จนบ้านผู้ใหญ่
ไปอ่ะ
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมเออนี่นี่ครับเป็น ดำจอบ ดำจอบ
พิงและพิงพิง
ปิ้งปิ้งเนาะ
พิงพิงโดนตรงโน้น
ใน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 นี่ว่า นี่
เอออย่างนั้นไอ้พิงกับพิงไงอ่ะเล่
นี่นี่ดำจอบ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานี่นี่นี่นาจังนาจังนาจังว่าเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นายจังหวะเดียวละ
นาจังว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้ว โอ้นี่ไอ้นี่หมายได้นี่ว่า
อันนี้ไม้
เม็ดจุน
ไอ้ไอ้ไม่ใช่เลยอะไรวะ
เม็ดจุนเออมังกรแดง
เออ ไม่ใช่ มังกรแดง
มังกรแดงอันเนี้ย
ไอ้นั่นนอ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 นเรื่อง
หนอนเรื่องไอ้เนี้ย
ไอ้นั่นเออมันปู
โอ้มันปูเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนี่ครับนายจังเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ้ยนายจังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเออเสร็จแล้ว
เอ๊ะอย่างไรเลย
เออบอกใกล้กันใกล้แต่ว่า
ไม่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 
พอไม่ใกล้ไม่ใกล้ว่าใจเก็บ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 
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่พี่น้องได้ฉาก
เก็บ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  เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดำจอบดำปลาโอ้โหช่วยด้วยช่วยทำ
ว่าว่า
นี่
ว่าเราไปนู่นลงคนกันเดียวกันนะ
นี่จอบทำได้เลยวะ
ฮะ
ดำปลาทำได้เลย
ดูดู
ดำนี่อ๋อล่ะ นี่ ตัวมาทำอะไรนี่
เอออันนี้เลยเออ
น้ำปลา อ๋อล่ะกี่อันนั้น
อันนี้ละมามันปู
นี่มันมันปูอ๋อล่ะ
เอ๊ะอันนี้ละมามันปู
โอ้
อัน
น้ำปลากี่อันเลย
กองปลาบนเป็นมัดนะ
นั่นเนาะโอ้ล่ะหามาเปตัวเนาะ
เออไอ้นั่นไอ้นั่นไม้ไอ้นั่นไม้นั่นดิเคยไม้อยู่ในป่าไม้
โอ้ย นั่นเนาะ โอ้
อันนี้ไม่ได้หรอกที่แล้วทำมันแห้งก่อน
ตัว โอ้ตัวตัวเปไปตัวเปเดี๋ยวเบอร์ โอ้มาได้นะครับมาได้มา
มาได้นะครับยามมากเลย
อ่า โอเคครับ
ว่าเราไปเราไปนู่น
เราไปเก็บขวดน้ำนะครับที่เราเก็บไว้นะครับท่านผู้ชมนู่ครับมาไอตัวฮาด กับ เอฟ ซี เราแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเก็บกันไปไปกันจ้องคนเดียวปาดพวงไปเก็บนะครับไปเดี๋ยวไปชมกันมา รถแล้วนะครับนู่นนู่นตรงมาแล้วนู่นเอารถไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บขวดน้ำที่เก็บไว้กันเดียวนะครับท่านผู้ชม โอเค มาแล้วไป เดี๋ยวเราไปเก็บขวดกัน แบบเอาเดี๋ยว
ก็ต้องทำงานแต่หาย
นี่เราไปเก็บขวดกันแล้วครับเก็บขวดยาวเราเก็บไว้ นี่ก็ ไปต้องกิโลครับริมชายหาดนะครับไปเก็บขวด ไปกับตัวอาหาร โอ้น้ำขึ้นเลยวะเด้อ อ่านี่ครับตอนนี้ก็เรา กำลังเข้าไปในริมชายหาดนะครับนี่เรากดตัวอานะครับเราไปอ่าเรามาเก็บเนี่ยขวดจะเอาเราเจอขวดไปผมมาออกกำลังกายเจอขวดนะครับแล้วก็ตอนนี้มาเก็บเลยครับเก็บอาจารย์เอาไปเก็บไปเอาไปใกล้ เนี่ยตอนนี้
ตอนนี้ทุ่มก็คนเขาเขามานอนอยู่เนาะ
เออเนี่ยตอนนี้มาตึงเลย ลงได้ไหมล่ะ นี่ครับตึงเดี๋ยวเราไปเอาเก็บหญ้าไป โอ้เนี่ยครับตึงชายหาดเลยครับตามจะเบอร์ตึงชายหาด
ก็ไม่
โอ้นี่ครับแต่หญ้าที่เก็บไว้ว่าจะว่าเจ้าเดี๋ยวไปเลย
ตรงไหนอ่ะ
นู่นดูดู เด็ดเก็บปลางๆนี่เนี่ยวัดเก็บนี่ปลางๆเก็บเจอนี่ปลางๆนู่น เก็บปลางๆอ๋อนั่นน่ะโอ้มอง ไปไปไป
ไอ้นี่ก็บอกได้แล้วนี่
เอาได้เป้แล้วนี่นี่
นี่ชึ่งนี่
โอ้แล้วต้นออกดูลง เก็บกวดอีกก่อนไปเอา เอา เอาใจได้เป็น เอานำออกจ้ะ
คนนั้นสุกไปเอาละก็เอ็มด
นี่ โอ้นี่นี่
โอ้น้ำหนังเพ่ขวดน้ำก็นี่เนาะ
เตะเตะขวดน้ำ โอ้น้ำก็น้ำขึ้นนี่นี่ใจได้เลยนั่นเนาะ ไอ้นี่ต้องตุบไอ้เนียนด้วย
อย่าอย่าจะ
นี่ไอ้นี่ตุบไอ้เนียนด้วยต่อต่อไปใจได้นะ
ผมนี่นำรู้นี่ก็
อะ ไม่ใช่ นะครับตอนนี้เราอยู่ริมชายหาดนะครับตันผู้ชมนี่ริมชายหาดชายหาดตอน สายๆแล้วก็เดี๋ยวก็มาออกกำลังกายจุดนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเก็บขวด ขวดปองน้ำที่เก็บไว้ก็เดี๋ยวนะครับ แต่เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวถ้าชาเดี๋ยวน้ำจะขึ้นโอ้นี่เต็มเลยนะครับ เต็มเลยนี่ดิวัดดิ ฮะ ต้องตบต้องตบ เก็บขยะอ่าเรามาเก็บขยะ ริมชายหาด อ่า กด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 นี้ไม่ต้องเลย นี่ โอ้มานี่ต้องตรงนี้ ว้าน้ำเร็ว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  เร็วเร็ว อ๋อ นี่ครับ นี่เดี๋ยวผมมาออกกำลังกายตอนเช้า ตอนเช้านะครับโอเคนี่ ก็เดี๋ยวจะ เก็บป่องน้ำไว้ แต่ว่าเฮ้ย ไม่มีนะไม่มีคนเมานะ นี่ครับเรามาเก็บขยะนะครับท่านผู้ชมมาเก็บขยะ นี่เก็บไม้ตัวแล้วนะครับชวนมา น้ำกำลังขึ้นแล้วนะครับ น้ำกำลังขึ้น ตอนนี้อยู่ที่หาดหัวหินครับท่านผู้ชม กับขวดน้ำ ขวดน้ำขยะนะครับเราจะมามาเก็บ ไป เต็มแล้วนะครับท่านผู้ชมได้มาแล้ว นะครับได้ได้แล้วนะครับหนึ่งซอบ ดูตอนนี้เก็บอยู่นะครับ มากับสองคน สิบใจฮาด เลยเต็มเลย เต็มเลยเดี๋ยวไปฮะเบ็ดปลาก่อน
แล้วมึงซื้อไปนู่นมา
ไม่ไม่ไปยงนู่นหน่อยไปเลย เสร็จแล้ว ท่านผู้ชม เบ็ดปลาเล่มนี้มันโอ้ดี นี่ นะครับได้เจอแล้วเบ็ดปลาเล่มนี้ไม่ได้ให้ ได้นะครับ น้ำกำลังขึ้นเลยสิ น้ำกำลังเกลี่ยเก็บ วันนี้มาสองรอบนะครับ วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะครับอย่าให้ขยะล้นนะครับท่านผู้ชมเออ นี่ครับได้มาแล้วตะกี้ก็เก็บมาหนึ่งซอบ หนึ่งซอบนะครับท่านผู้ชม หนึ่งซอบ เนี่ยไว้นี้ก่อนเดี๋ยว ไปช่วย ตัวหาด เก็บก่อนเดี๋ยวปลารถพวงมากับปลารถพวงมาจากบ้านก็ ประมาณสองกิโลนะครับ ริมชายหาดนี้นะครับใครที่สนใจมาออกกำลังกายไว้เช้าตอนเย็นๆมาได้เลยนะครับมาได้เลยเราไม่ต้องไปออกอยู่ริมถนนเต สถานะหรือ เตรัฐการนะครับมันแหละแต่แล้วนู่นนู่นอย่างเลยนู่นไป เนี่ยมาออกกำลังกายว่าเช้ามากินกาแฟตรงนี้เลย
นี่อ่ะ
เออเนี่ย ปองน้ำก่อนนี่ปองน้ำเก็บปอง เอา
เราวิ่งทุกวัน
มาทุกวัน บายมาเด้อตรงนี้ อ๋อนี่เต็มหมดนี่ อันนี้ด้วยเอาหาน้ำอย่างเลยเอาเร็วรับ เอา
นี่น้ำก็กินนี่น้อง
เออน้ำกิน อืมอะไรชุด นุกเคยมากระดวนนุ ได้ดูดิ โอ้กัดรอบัตรอบัตไม่ถึงที่ไม่ถึงเวลาที่อะไรนี่ อะไร มีไหม โอ้เก่งจังไปโอ้ ผ่าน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  นี่เราเก็บเสร็จแล้วครับเราเดินทางรอบลาว พอเนี่ยครับได้กันสองรอบพอดีเลย ป่ามาจ้องชอบนะครับหมดแล้ว เดี๋ยวก็มาเก็บเหลานะครับเก็บเหลาถ้าเกิดอย่างเลยเรามาเก็บ วันต่อวันเลยนะครับท่านผู้ชมถ้ามีนี่ครับมาออกกำลังกายได้เลยจุดนี้นะครับ นะครับได้ สองรอบ คนละรอบ ไม่รู้นะครับคนละรอบเดี๋ยวเดินทางรอบเจอบายนะครับไอ้ดำนะครับเด็กในบ้านมันมากัดอวน กัดอวนนะครับเดินทางรอบเลยเราเดินทางรอบโอเคนี่ได้แล้วต้องรอบนะครับ โอเคครับ แล้วนะครับเดินทาง ลบกันแล้วครับท่านผู้ชมเออ นี่ได้ขยะ ซ่องชอบวันนี้ได้ ตุกปองน้ำเตะเข้าถุมแล้ว อ่ามันลอยน้ำมาครับเกินชาติมาโอ้โหน้ำเกินชาติมาติดใจฟังเรามา เคลียร์ชายหาดเพื่อ อ่าให้ชายหาดออกมาช่วยห้ามนะครับอย่าให้มีขยะ มีกิ่งไม้ได้ไม่ผือครับแต่อย่าให้มี พวกขยะพวกปองพวกไรนะครับอันตรายต่อ สัตว์น้ำ และก็อันตรายต่อปลาปลายูนนะครับท่านผู้ชม โอเคเราเดินทาง ลบ นะครับตอนนี้จะถึงรถแล้ว โอเคครับคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ โอ้โห ครับเดี๋ยวบ้านก็มากินแล้วก็มาทิ้งไว้ มาเก็บ เสร็จแล้วเดินทางลบเลยครับท่านผู้ชม นู้รถควงพงก็โอ้ก็มาวางอวน นะครับชาวบ้านก็จะมาวางอวนครับตอนเย็นๆนะครับ เย็นๆเย็นๆเช้าๆนะครับ ตอนนี้เราเคลียร์พื้นที่ ก็เดินทางลบนะครับโอเคนะครับ ไป แล้วครับ ท่านผู้ชมได้มาแล้วช่องชอบโอ้โหช่องชอบนี่ครับช่องชอบ ปองน้ำนะครับปองน้ำช่องชอบวันนี้
เดี๋ยวเรายังอยู่ไหมเรามายังอยู่
ไม่เอาไม่ ไป
เก็บเลยต้องเก็บเลย
เก็บเลย เก็บเลยต้องเก็บเลยปบเลยต้องเก็บเออปบต้องเก็บอย่าเว้นไอ้กับสายตาไม่ได้ อ่าเก็บครับเก็บเก็บเดินทางรอบเลยครับท่านจะเบอร์เดินทางรอบแล้วนี่ครับท่านผู้ชมได้มาแล้วนะครับ เรามาเก็บขยะริมชายหาดกันว่าเจ้าออกมาออกกำลังกายเสร็จก็เจอป้องน้ำก็มาเก็บครับท่านผู้ชม นี่ว่า ว่าหาด เอฟ ซี เอฟ ซี นี่ เก็บขวดน้ำ เพื่อแก้ปัญหา อ่า ระบบนิเวศนะครับนิเวศ แก้ปัญหาระบบนิเวศโอ้โหปลาสัตว์น้ำมันกินมันจะได้นะครับฟองน้ำอะไร
วันนั้นปลาห้องรถตรงนี้เลย
นั่นเนาะ
นู่นดำนู่น
โอ้โห
ให้ดำ ดำรถประมาณราวดำอยู่
ไม่เอออันนี้นั่นแหละ
มัน เออเออมันก็ดังหลงเรานั่งแน่
นี่อ่ะ เออลองเรานั่งอ่อนหล่อผู้ปีปีเป้
เออกูพี่แต่ของต่อกับพี่แล้วเออกู
นั่นเนาะ
กูกูพูดด้อยแล้วกูไปพูด พูดได้กูดำขึ้นมาตวง
เรถเก็บหญ้าข้างทางครับท่านผู้ชมเออเรถเก็บหญ้าข้างทาง เราไม่ปล่อยให้หญ้าอย่าล่อนเยอะครับเราขับรถเก็บตามหญ้าตามมาตามกลางทางเราจะเก็บหมดนะครับ เก็บหมด แมากับตัวบาสวันนี้เดินทางลบเนี่ยมากันแต่เช้าว่าเช้าไปออกกำลังกายแต่เจอกวดก็มาเนี่ยมาเอาได้สองรอบ สองกระสอบ แกถึง แกถึงบ้านทุกคนเลยบ้านเราเลยครับ อ่ะไว้ไหนเนี่ย